สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ พบกับหมอทิพย์ปราณิชาอีกเช่นเคยในช่อง YouTube ของเรา วันนี้แม่หมอมาทำคลิปสั้นๆนะคะเพื่อนๆเนาะผ่านจากพลังงานไพ่โซดิแอกนะคะ ในหัวข้อคนที่จะเข้ามาทำให้หัวใจคุณเป็นสีชมพูในเร็วๆนี้นะคะ คนคนนี้เขามีบุคลิกหรือลักษณะนิสัยยังไงนะคะ ผ่านจากพลังงานไพ่โซดิแอกและไพ่ของ Romantic Angel นะคะเพื่อนๆเนาะกติกาเหมือนเดิมสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้ เลือกพลังงาน จากหมายเลขที่ดึงดูดใจเรานะคะ เริ่มจากหมายเลขที่ 1 หมายเลขที่ 2 และหมายเลขที่ 3เมื่อเพื่อนๆเลือกได้แล้วแม่หมอขออ่านพลังงานหน้าไพ่หมายเลขที่ 1 เป็นกองการ์ดกองแรกหรือรูปภาพแรกนะคะเพื่อนๆเนาะแทนคุณได้ไพ่ของวีนัสนะคะเพื่อนๆเนาะสำหรับเพื่อนๆที่เลือกเลขที่1นะคะหมายเลขนี้ เขาบอกว่านะคะคนที่จะเข้ามาทำให้หัวใจของคุณเป็นสีชมพูนะคะอาจจะเป็นคนที่เกิดวันอาทิตย์นะเพื่อนๆแล้วก็เป็นคนที่เกิดวันศุกร์แล้วก็คนที่เกิดวันเสาร์ได้นะคะ3วันนี้นะคะเพื่อนๆเนาะคนคนนี้นะคะเป็นคนขยันขันแข็งทำงานเก่งมากๆเพื่อนๆแล้วก็ยังเป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะเนาะ ความน่ารักความใสๆของเขานะคะไม่ว่าจะเป็นท่านหญิงหรือท่านชายที่มารับชมรับฟังคลิปนี้ เมื่อคุณได้อยู่ใกล้สามารถทำให้คุณตกหลุมรักได้ง่ายดายคนคนนี้นะคะ แต่ว่าเขาจะเป็นคนที่มีโลกส่วนตัวสูงนะคะเพื่อนๆเนาะกว่าคุณจะทำให้เขารักกว่าจะผ่านด่านกำแพงนะคะเข้าไปพิชิตหัวใจของเขาได้นะคะ ค่อนข้างเหนื่อยสักนิดนึงเพราะเธอเป็นคนหน้าตาดีเขาและเธอเป็นคนหน้าตาดีและรูปหล่อถ้าเป็นท่านชายนะคะเพื่อนๆเนาะวีนัสผู้นี้นะคะอาจจะมีคู่แข่งหรือคนที่มาแย่งจีบกับเราเยอะแยะนะคะคนคนนี้หรือถ้าเป็นท่านชายแล้วเราเป็นท่านหญิงคนคนนี้จะมีตัวเลือกในชีวิตเยอะนะคะเพื่อนๆเนาะแต่ว่าเขาเนี่ยอาจจะถูกชะตากับเรานะคะเนาะหรือว่าเรามีเสน่ห์ที่ดึงดูดเขาให้เข้ามานะคะโลกสีชมพูของคุณนะคะที่จะได้เจอนะคะคนคนนี้ ขอดูผ่านจากไพ่โซดิแอกนะคะเพื่อนๆเนาะสำหรับเพื่อนๆที่เลือกหมายเลขที่1หรือกลุ่มที่1นะคะคนคนนี้ที่จะเข้ามานะคะคนคนนี้นะคะ Finance and Career เป็นคนที่มีฐานะดีนะคะเพื่อนๆเนาะมีความมั่นคงในเรื่องของทรัพย์สินเงินทองนะคะคนคนนี้ถ้าได้เป็นคู่ครองเขาเรียกว่านะคะเพื่อนๆจะไม่ลำบากนะคะจะมีความสุขความสบายนะเป็นคู่ที่ส่งเสริมทั้งในเรื่องบุญบารมีฐานะการงานการเงินนั่นเองนะคะเนาะดีใจด้วยนะคะสำหรับเพื่อนๆที่เลือกกลุ่มที่1หรือหมายเลขที่1นะคะเพื่อนๆเนาะคุณจะได้เจอคนที่ทำให้ หัวใจพองโตเป็นสีชมพูนะคะเนาะทั้งสวยทั้งหล่อและรวยมากๆนั่นเองนะคะเพื่อนๆเนาะ แทนสำหรับเพื่อนๆที่เลือกกลุ่มที่2หรือหมายเลขที่2ผ่านจากไพ่ Zodiac คุณจะเจอใครนะคะที่ทำให้หัวใจเป็นสีชมพู Earth นะคะเพื่อนๆเนาะคนคนนี้นะคะ ธาตุดินน้ำลมไฟทั้ง4อยู่ที่ตัวตนของเขานะคะเพื่อนๆเนาะคนคนนี้นะคะนะอาจจะเป็นคนที่เกิดวันจันทร์วันศุกร์นะคะนะอาจจะมีพลังงานของพระราหูนะคะควบคุมหรือครอบงำเขาอยู่คนคนนี้อาจจะทำงานที่เกี่ยวข้องกับงานสีเทาๆได้นะคะเพื่อนๆเนาะเป็นคนที่หาเงินเก่งนะคะเพื่อนแต่ดวงชะตาชีวิตของเขาอาจจะเจอปัญหาและอุปสรรคหรือ เคยเจอในเรื่องของครอบครัว ผ่านความทุกข์ความเจ็บปวดนะคะในเรื่องของครอบครัวมาก่อนนะคะเพื่อนๆเนาะคนคนนี้สามารถนะคะควบคุมตัวเองให้อยู่ในจุดที่นะล้มนะตกต่ำถึงขีดสุดแต่ก็สามารถดึงตนเองให้มาอยู่ในจุดที่เป็นที่ดีที่สุดได้นะคะคนคนนี้ที่จะเข้ามาทำให้หัวใจของเราเป็นสีชมพูนะคะเนาะพลังงานจากไพ่ของ Romantic Angel บอกว่าคนคนนี้ ว้าว past life นะคะ Relationship เพื่อนๆสำหรับเพื่อนๆที่เลือกรูปภาพรูปที่2หรือ deck ที่2หรือกลุ่มที่2นี้นะคะนะเขาบอกว่านะคนคนนี้เป็นคนในอดีตชาตินะคะเพื่อนเป็นคนที่คุณร้องขอหรือตัวตนของเขานั่นแหละร้องขอให้ได้เจอคุณนะคะเจอกันครั้งแรกนะคะคุณจะถูกชะตากันปั๊บเขาเรียกว่านะเจอปุ๊บ spark ปั๊บนะคะเพื่อนๆเนาะคนคนนี้นะคะเนาะที่จะเข้ามาทำให้หัวใจของคุณเป็นสีชมพูเร็วๆนี้เป็นคนในอดีตชาติเป็นคนที่เคยเจอกันเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็สานสัมพันธ์กันในชาติภพนี้รวดเร็วมากๆนั่นเองนะคะเพื่อนๆเนาะ แทนนะคะเพื่อนๆที่เลือก กรุ๊ปที่3หรือหมายเลขที่3ผ่านจากพลังงานไพ่โซดิแอก พูโตรนะคะเพื่อนๆเนาะ คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่เกิดวันจันทร์นะคะเพื่อนๆเนาะพลังงานของความเย็นพลังงานของน้ำแข็งพลังงานของน้ำโดดเด่นที่สุดนะคะนะคนคนนี้อาจจะทำงานกิจการที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของน้ำได้นะคะเพื่อนๆเนาะหรือเป็นคนที่เกิด ราศีธาตุน้ำพิจิกนะคะมีนกรกฎได้นะคะเพื่อนๆเนาะหรือว่าคนคนนี้นะคะอาจจะเป็นคนที่นะทำงานที่เกี่ยวข้องกับการติดต่อสื่อสารการค้าขายทั้งหมดทั้งมวลนะคะเกิดที่ตัวตนของเขาได้นะคะเพื่อนๆเนาะคนคนนี้นะคะอาจจะมีแฟรนไชส์ในเรื่องของน้ำได้เป็นคนที่พูดน้อยแต่คิดมากคิดเยอะนะคะ เป็นคนรักสวยรักงามนะคะดูแลตนเองได้เป็นอย่างดีนะคะเพื่อนๆเนาะ คนคนนี้นะคะ เขาจะเป็นคนที่ถ้าเราคบเรารู้สึกว่าเขานิ่งเงียบค่ะแม่หมอนะแต่ภายในจิตใจเขาเนี่ยเราอาจจะเข้าถึงยากสักนิดนึงนะคะเนาะเป็นคนที่ สามารถทำงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องความสวยความงามได้ด้วยนะคะ คนคนนี้นะ แม่หมอขอดูซิว่าพลังงานจากไพ่ของ Romantic Angel นะคะสำหรับเพื่อนๆที่เลือกรูปภาพรูปที่ 3 หรือกลุ่มที่ 3 นี้นะคะ ว้าวว้าว watching for คนคนนี้ปลอดภัยที่จะรักนะคะเพื่อนๆเนาะความรักครั้งนี้เป็นความรักที่นางฟ้าผู้มีปีกสวมชุดสีขาวนะคะ ความรักครั้งนี้อย่าหวาดระแวงเพื่อนๆ คนที่จะทำให้โลกของเราเป็นสีชมพู คนคนนี้จงเชื่อมั่นว่าเราปลอดภัยที่จะรักเขาและเขาก็จะมาเป็นคู่ในชีวิตของเรานะคะเนาะที่ทำให้เรามีชีวิตที่สวยสดงดงามโลกสีชมพูจะเกิดแก่เพื่อนๆที่เลือกรูปภาพรูปที่ 3 หรือ กลุ่มที่ 3 นี้นะคะ แม่หมอก็เป็นกำลังใจนะคะ ทุกๆหมายเลขนะคะเนาะ1ถึง3นะคะ ขอให้คุณสมหวังความรักหัวใจที่พองโตนะสีชมพูในเรื่องของความรักเกิดแก่ทุกคน สมหวังความรักทุกๆคนนะคะ วันนี้แม่หมอจบคลิปสั้นๆแต่เพียงเท่านี้นะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า วันนี้บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ